สบายดีปะลุง สบายดีหมดทุกคนทุกคน นี่กับพ่อๆกับสองน้องมิตรปะลุง อืมตัวนี้ดำน้ำหลังตัวนี้ ถ้าภาพมันจะ สั่นมันจะเทืองก็ขอโทษขออภัยเด้อปะลุง แม่ต้ามาชื้อหมากถั่วปะลุงจ๋า นี่อืม ตัวเพิ่นดำก่อนนี่ ตายน้ำปะลุงเอ้ยน้ำบ่มี ทางกลาง พา อ๋อตัว ขอเพิ่นก็งามไปเลยตัวนี้ ดำก่อนนี่เขียวงามเลย บอนบอนแท้นี่แหละน้องมีเคยมาตัดหญ้าไปลงเลย ที่หน้าเพิ่นนี่แหละหญ้านี่ แต่มันสิยาวกว่านี้ หญ้าหน้าเพิ่นหลาย งัวกินบ่ไหว น้องมิตรก็เลยมาขอนำเพิ่น ไปเลาะไปนำกันไปลุง แดดแจ้งเลย อยู่ป่าอยู่โคกเฮา เอาทางเข้าทางใดเลยบัด ทางเข้าในชาย มีแต่หัวปะลุง เด้สวนหมากถั่ว หาเบิ่งทางเขาก่อน สวนหมากถั่วเพิ่นกะ เอา จะเข้าทางใดปะลุง เอามาเขียบ สวนหมากถั่วปะลุงเอ้ย อืมสวนหมากถั่วนะปะลุงเอ้ย พี่ทางเขาอยู่พี่ มีรถห้าทางเขาอยู่ อืมหมากถั่วยาวปะลุง หมากถั่วยาวเลย ผู้ใดอยากซื้อก็ ผู้ใดอยากซื้อซอยก็มาเด้อ อยู่บ้านนาบ่อ หมักถั่วหมักถั่ว หลายโพดโพปะลุงเอ้ย ถั่ว อืม นี่ยังน้อยตัวนี้ สวนหมักถั่วเพิ่นก็บักยาวเลย หมักถั่ว ป้าดตัว ถั่วยาวไปลงเลย ปักลาย นี่ตัวนี้เพิ่นก็สิเอาเฮ็ดแนวตัวนี้ มีแต่หมักถั่วยาวไปลง อืม
ออนได้พี่น้อง แม่ตากับมาเห็นกับสะออนพุทธ
แม่ตาก็บ่ได้ปลูกแต่เฮิงแล้วเพิ่นไว้หมักถั่วนี่
พักยาพักไหล
เมื่อก่อนเพิ่นก็ปลูกแต่หมักถั่วนะเดี๋ยวนี้เพิ่น บ่ค่อยมีเวลาปะลงเลยเพิ่นเลยบ่ได้ปลูกแม่ตา อืม
หลังจากมาแต่บ้านโนนสูงพี่น้อย
หมักถั่ว
ไปกับเห็นไพ่พี่น้องว่าสิไปเอาเท้าไปกับ
ปลาตัวหมักถั่วนะปะลุงเบิ่งนี่ ผู้ย่อยยับย่างเลย
พี่น้อง
ผู้
อ้าคือปลูกถั่วดก
โพดโพปะลุง
โพดโพ ช่วงนี้พี่น้องเสียที่แต่โควิดมาละ ถ้าแม่นว่าบ่มีโควิดนี่นะเพิ่นขายน่ะสิได้อยู่ประมาณ
ปลาตัว
สี่ห้าล้านจัง
อืมหมักถั่วเพิ่น
จ้าฟ้าว่า แม่ข้องมันดก
แม่ตาว่าสิมาซื้อนำ เพิ่นสิบห้าพันไปเลย เป็นเงินบาทก็ประมาณห้าสิบบาท
โพดโพ
อืม โอ้หนักมากว่าจักนี่นะ ข้างมันจะล่มแล้วนี่
ดกบ่น้องเมฆดกบ่
ดกดก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปาดโถ เบิ่งในปะลุงผู้
น้องเมฆ
ข้างมันจะ ล่มเลย
แม่
หนักมากปะลุงเอ้ย
นักหมา นักหมาจนลบ
แม่นผู้จนถ่วมหัวเลย
อ่าหมากมันดก ดกโพดดกโพ
โอ้ จนถ่วมหัวเลยปะลุงเอ้ยผู้ จนได้แงนเบิ่ง
หรือว่าเป็นน้ำแนวมันเหรอ
ปาดโถ
เนี่ยเป็นน้ำแนว
โพดโพปะลุงเอ้ยสวนหมักถั่วนี่ บ่ได้อยากซื้อซอยกัน มาเลย เดี๋ยวน้องมิตรพามาก็ได้ปะลุง บ่ยาก ผู้ใดอยากซื้อซอยเพิ่น หมักถั่วเพิ่นก็หลาย เพิ่นเก็บคู่มือปะลุง เก็บไปขายคู่มือ เทื่อละกระสอบสองกระสอบ เพราะว่า มันหลาย มันหลายโพดโพปะลุงเอ้ย จักเพิ่นเอาน้ำอยู่ใส่หดบ่ฮู้นำเพิ่นปะลุงเอ้ย คือสิไกล หรือว่าน้ำหนองเพิ่นอยู่ใกล้บ่ อันนี้น้องมิตรก็บ่ฮู้คือกัน อืม เดี๋ยวน้องมิตรสินับให้เบิ่งว่ามีจักค่ะมีจักคู่ สองคู่ สี่คู่ หกคู่ เจ็ดคู่ปะลุงเอ้ย เจ็ดคู่ก็บักยาวๆเลยปะลุงผู้ พุ่นทางแม่ตาผู้ พูนจนข้างสวนกล้วยพุ่นล่ะปะลุงเอ้ยเจ็ดคู่ก็ได้ เพิ่นเก็บมือละสละสอบสองกระสอบผู้ พุ่นมือละสองกระสอบแม่ตาวะ
กระสอบเลย
เพื่ออยากซื้อซอยก็มาเลยปะลุงเด้อ ซื้อซอยเพิ่น
เก็บได้แต่มือท้องกระสอบ
มาหาน้องมิตรได้เลยเดี๋ยวน้องมิตรพามา พามาซื้อ วันเนี้ย
เก็บมาแต่นี่ก็ยัง สิได้แนวนี่บ่ได้
เก็บมานี่ก็ เพิ่นก็เก็บแล้วปะลุงเอ้ยมื้อหน้าเพิ่นก็เก็บอีกนั่นไง มักถั่ว ท่วมหัวน้องมิตรเลยผู้น้องมิตรก็จนได้แงนเบิ่งปะลุงเอ้ย <laughs> ปะลุงเอ้ย แม่ตาก็จนสะออน
สิเห็นว่ามักถั่วดกปานนี้
จนสะออนปะลุงเอ้ยแม่ตาก็ได้ อันนี้นะห้วยแน่แล้วปะลุงเอ้ย เพิ่นเก็บหลายมื้อเลย จนห้วยแน่น้ำ ข้าวสารนะห้วยเต็มไปเลยปะลุงเอ้ยนี่นะ ยับยางแล้วก็มีแต่หมักถั่วเลยปะลุงเอ้ยท่านเพิ่นบ่เก็บก่อน นี่เหลือแต่ เหลือแต่ขอนมัน
บ่ได้โหดพี่น้อง
ปะลุงเอ้ย
บ่ได้โหดน้ำ
เอาปลูกบ่ได้รดน้ำว่าซั่น แม่ตาว่าปลูกบ่ได้รดน้ำห้วยก็สบายเลยเนาะปะลุง
ยำย่างที่ยำย่างมีแต่บักถั่ว
อืม มีแต่หมากถั่ว
ดกบ่พี่น้องดกบ่
ปาด
บ่เคยหูเคยเห็น โคตรพ่อว่าดก
บ่เคยรู้เคยเห็นเนาะยาว เจ็ดคู่กับบักยาวๆเลย
แค่คู่เนี่ย
แม่น
สองสามสี่
เจ็ดคู่กับบักยาวเลยจักสิจักเมตร
ยาว ยาวสุดเดียดเลย
ประมาณคู่หนึ่งก็ประมาณ สามสามสิบเมตรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่าประมาณสามสิบเมตร
สามสิบเมตรแม่ตาว่าป้าตะคู่หนึ่ง นี่หมักถั่วนะพี่น้องเอ้ยอืม
ได้สะออนเด้
แม่ตาแซลมอนว่าซั่น
หมากยาวยาว
แต่บักยาวๆ เพิ่นแม่ตาซีมเบิ่งล่ะ
นี่หมดแล้ว
ซีมเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
เพราะว่าหน้าเพิ่นบ่ได้บ่ได้ฉีดยา
เอ้าเพิ่นบ่ได้ฉีดยา น้องมิตรเราบ่ฮู้น้องมิตรเราบ่ได้ซีมปะลุงเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่น
ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ฉีดแล้วเพิ่นเก็บขาย
บ่ได้ฉีดยาแล้วก็บ่ได้ล้างปะลุงเอ้ยน้องมิตรเราบ่ได้กิน อืม โพดโพ
โพดโพหมักโมหมักอึ
โพดโพหมักถั่วปะลุงเอ้ย
โพด มึงนี่นี่มึงนี่มึงนี่
ปลาตัวเฮ็ด
จนได้แนวเลยเป็นแนว
ได้แนวปะลุงเอ้ยตัวนี้นะ
เก็บน้ำบ่ทัน
แม่นเก็บนำบ่ทันตัวนี้
แม่น เพราะว่าเจ้าของเพิ่นเก็บน้ำบ่ทัน มันหลายโพด
มันหลายโพด
แม่ตาก็อยากปลูกอีกแล้วมาเห็นนี่
เอาแม่ตาก็อยากปลูกปะลุงเอ้ยปวดแล้ว
<laughs>
สะออนหลายว่าซั่น
อืม แม่ตาก็อยากปลูกแล้วได้ปะลูกเอ้ย
อืม
ตาก็สะออนหลาย
ซ้อนหมักถั่วหลายหมักถั่วดก
สะออนหมักถั่วดกโพดกโพ
แม่ตาปลูกนี่สิบ่ได้รดน้ำซะบ่
โอ้ยแม่ตาปลูกกับบ่ฮดที่กันให้ฝนตก
เอาบ่รดว่าซั่นฝนบ่ตกมานี่ก็ได้รดคือเก่าเลย
อือมันไม่นอน
เอา บ่ได้รดปะลุงเอ้ย อืมเบิ่งในหมักถั่วนะ
น่ะ ปลูกกับบ่ได้ฮดนะ
อืม
สำบายก็เด้อ
โพดโพ
แม่น คันนั้นคันแม่นว่าบ่คันแม่นว่าตลาดมัน อันนั้นนี่นะ
อืม
มันบ่มีโควิดโคหยังนี่นะ ก็ได้หลายเลยเนี่ย สวย โอเคดีกว่า
หมากน้อยก็ขึ้นมาใหม่ไปด้วยนี่เบิ่งนี่
เราซื้อเครื่องมาก็ได้เฮาก็เป็นน้ำแนวมันเด้
หมากน้อยขึ้นมาใหม่ป้าตัวย่อยยับยางเลย
อืม
มาวันนี้น้องมิตรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วไปลงคลิปหน้าพบกันใหม่
เอาในมันเมียนโลด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรให้ได้ไปลงเด้อ ช่องแม่ตานำแล้วก็ช่องบ่ตานำขอบพระคุณล่วงหน้าสบายด
อืมอืม
ี